อิงฟ้าพยากรณ์สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพพลานามัยของเรานี่แหละค่ะ ว่าลายมือก็บ่งบอกได้นะคะ ว่าสุขภาพเราจะเป็นยังไง หลายๆคนก็คงจะงงว่าเอ๊ะ ลายมือบอกบอกสุขภาพได้ด้วยเหรอ บอกได้นะคะ ในตำราหัตถศาสตร์ก็มีบอกไว้นะคะ ว่าดูจากตรงไหนยังไงนะคะ แล้วอีกอย่างเราสามารถเช็คไปด้วยกันได้เลยนะคะ ดูได้ตัวดูได้ด้วยตนเองเลยว่าดูจากตรงไหนยังไงนะคะ ตรวจสอบได้ง่ายๆ ตัวเราเองก็ทำได้นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ดูจากตรงนี้เลยนะคะ ดูตรงเส้นชีวิต เส้นชีวิตที่ยาวได้รูปนะคะ เส้นชีวิตที่ยาวได้รูปแบบนี้ จะยาวแบบไหนก็ได้นะคะ จะยาวมาทรงเมื่อกี้ก็ได้ หรือจะยาวมาเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะยาวไปลักษณะ ลากมาทางเนินจันทร์แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือว่าเป็นเส้นชีวิตแต่ต้องเป็นเส้นชีวิตที่ราบเรียบนะคะ ลึกชัดเจนนะคะ อ่าลึกชัดเจน ไม่เป็นเกาะเป็นโซ่นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะเส้นชีวิตที่หนาๆ เส้นชีวิตที่หนาๆอย่างนี้ หนาไปอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะ เป็นลักษณะของเส้นชีวิตที่ลำบากนะคะ เส้นชีวิตที่ดี เส้นชีวิตต้องที่ดีต้องเป็นเส้นชีวิตที่ราบเรียบลึกชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่มีเกาะไม่มีโซ่นะคะ ไม่มีเส้นตัดไม่ขาดนะคะใครมีเส้นชีวิตที่เป็นลักษณะแบบนี้ราบเรียบชัดเจนแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพที่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยนะคะ เป็นคนที่แข็งแรง แต่ถ้าคนที่เป็นลักษณะเส้นชีวิตที่ขาด ขาดลักษณะนี้นะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าช่วงที่เส้นชีวิตขาด เราอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา หรือประสบอุบัติเหตุที่ทำให้เราต้องเสียเลือดเสียเนื้อ บาดเจ็บที่ต้องรักษา ที่ต้องเกิดการรักษาเกิดพยันตรายขึ้นมา รุนแรงเข้ามากับเรานะคะ แบบนี้ให้เราต้องได้ต้องรักษาตัว ต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ เกิดเหตุรุนแรงเข้ามานะคะ ถ้าถ้าในช่วงที่ช่วงที่เส้นชีวิตขาดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าในลายมือเรามีลักษณะเป็นมีเส้นพี่เลี้ยง เข้ามารับไว้แบบนี้นะคะ แต่ทุกมือสังเกตดูก็ก็จะมีนะคะ ก็จะมีเส้นพี่เลี้ยงคอยคอยรับรับเป็นช่วงไปแบบนี้ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีเกือบเกือบทุกคนนะคะ ส่วนน้อยที่ไม่มีเส้นพี่เลี้ยงเลยนะคะ เส้นพี่เลี้ยงก็คือว่าเส้นป้องกันภัย คลิปที่ผ่านมาเคยอธิบายไปนะคะว่าเส้นพี่เลี้ยงหมายถึงเส้น หรือจะเรียกว่าเป็นเส้นคุ้มกันภัย เส้นป้องกันอุบัติเหตุก็ได้นะคะ หากใครมีเส้นพี่เลี้ยง เป็นมารับมารับช่วง ตรงช่วงที่ขาดไว้แบบนี้ ก็บ่งบอกได้ว่าการที่ร่างการที่ชีวิตเราจะต้อง เจอ เจออุบัติเหตุหรือเจอโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรง นะคะ ก็อาจจะมี เป็นถ้ามีเส้นพี่เลี้ยงคอยรับแบบนี้ ก็จากหนักก็เป็นเบาอาจจะรักษาเยียวยา จากจากจะเสียชีวิตก็ รักษาได้แบบนี้นะคะ ยิ่งหากใครมีลักษณะ ยิ่งหากแล้วก็ถ้าใครมี กักเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมามามาครอบ ในส่วนที่ขาดแบบนี้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ หมายถึงเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นเกราะคุ้มกันภัยนะคะ จากร้ายๆก็จะกลายเป็นจากหนักก็เป็นเบานะคะ จากจะต้อง จากจะต้องเสียชีวิตก็กลับมาหายเยียวยารักษาหายได้นะคะ และนอกจากเส้นชีวิตที่ขาดแล้วนะคะ ถ้าเป็นเส้นชีวิตที่เป็นลักษณะ เป็นเกาะนะคะ แบบนี้ลักษณะเป็นเกาะ ถ้าในก็คือชีวิตติดเกาะนั่นเอง ช่วงชีวิตนั้นอาจจะต้องอยู่เยียวยารักษาร่างกาย เจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้อง ที่เป็นโรคที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเป็นแรมเดือนเป็นแรมปีก็เป็นได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเส้นชีวิตก็สามารถบ่งบอกสุขภาพของเราได้นะคะ และนอกจากเส้นชีวิตแล้วก็ยังมีเส้น เส้นพุทธนะคะ เส้นพุทธที่เส้นพุทธคือเส้นที่ มีปลายพุ่งขึ้นไปยังเนินพุทธใต้นิ้วก้อยแบบนี้นะคะ ก็คือเส้นพุทธก็ต้องอ่านอกจากเส้นพุทธนี้นอกจากจะเป็นเส้นที่บ่งบอกว่าเกี่ยวกับธุรกิจการงานการค้าการขายแล้วนะคะ ยังหมายถึงสุขภาพร่างกายอีกด้วยนะคะ ซึ่งเส้นพุทธที่ดีก็ต้องเป็นเส้นที่คมชัดลึก ลักษณะเหมือนที่เคยอธิบายเส้นชีวิตมานะคะ ไม่มีเกาะไม่มีโซ่ แล้วก็ไม่มีเส้นตัดเส้นขวาง ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าใครมีลักษณะเส้นพุทธเป็นฝอยๆขึ้นไป ขาดกระท่อนกระแท่นตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง แล้วยังจะมีเส้นตัดเส้นขวางอีกแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะเจ็บไข้เล็กๆน้อยๆอะไรไปนะคะ ออดๆแอดแอดไปนะคะ แบบนี้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ โดนลมโดนฝนนิดๆหน่อยๆก็ ไม่ค่อยสบายไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เล็กๆน้อยๆก็มักจะไวต่อ สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมเลยค่ะ เป็นวงเป็นหวัดอะไรขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วนะคะยังมีอีกนะคะที่จะบ่งบอกถึง สุขภาพของเราได้อีกนะคะ ก็คือเส้นสมอง ทุกคนก็คงจะงงนะคะว่าอ้าวเส้นสมองบอกได้ด้วยเหรอ บอกลักษณะของสุขภาพได้ด้วยเหรอ บอกได้นะคะ ก็คือเส้น เส้นสมองก็เปรียบเสมือนเส้นสุขภาพอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุกระทบสมองกระทบศีรษะของเราขึ้นมา ก็หมายถึงการ เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันนะคะ หัวล้างข้างแตก ตกจากที่สูงหัวแตก ศีรษะกระทบ อุบัติเหตุเกิดขึ้น ปวดหัว เรื้อรัง แล้วก็ยังรวมถึงเป็นไมเกรน เป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วยนะคะ ก็ดูจากเส้นสมองนี่แหละค่ะ ว่าเรา เกิดเกิดช่วงไหนเป็นอะไรยังไงนะคะ หมายถึงว่า เส้นสมอง เส้นสมองถ้าลักษณะเป็นเกาะเป็นโซ่ ลักษณะแบบขาด แบบนี้ เหมือนกับเส้นชีวิต ก็หมายถึงอาจจะประสบอุบัติเหตุ ซึ่งเกี่ยวกับการกระทบกระเทือนสมองอย่างรุนแรง อาจจะต้องผ่าตัดสมอง หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็อย่างนี้จะรุนแรงมาก แต่ถ้าลักษณะเส้นสมอง เป็นเกาะเป็นโซ่นะคะ เป็นเกาะเป็นโซ่ แบบนี้อาจจะเป็นลักษณะคนที่เป็นโรคไมเกรน รู้สึกปวดหัวเรื้อรังตลอด ปวดหัวบ่อย อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็เป็นเยอะเลย มาก็เราก็เลยทำนายได้ว่าเขาอาจจะเครียด เขาอาจจะเครียด เกิดความเครียด แล้วก็ อาจจะบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้อย่างนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ดังนั้นเส้นสมองก็เกี่ยวนะคะ กับสุขภาพของเรานะคะ อย่างเช่นอิงฟ้าดูลายมือให้กับคนทั่วไปเขาอิงฟ้าก็จะดูประมาณนี้ค่ะ ดูแล้วเส้นชีวิตชีวิต แล้วก็เส้นพุทธ เส้นสุขภาพ แล้วก็เส้นสมองนะคะ ที่ ที่จะตอบคำถามของอ่าลูกดวงนะคะ โอเคค่ะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ ให้เพื่อนๆได้ดูตามกันไปนะคะ เช็คดู เช็คด้วยตนเองได้เลยค่ะ แบมือมาดูของตัวเองว่าตรงไหมที่อิงฟ้าพยากรณ์ เล่ามานะคะ เป็นแบบนี้ไหมนะคะ เคยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างกับ กับเพื่อนๆนะคะว่าจริงหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เคยเกิดอุบัติเหตุช่วงไหนของชีวิตอยู่อยู่เป็นอยู่ในช่วงโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเส้นขาดหรือเปล่าเส้นเป็นเกาะเป็นโซ่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะวันนี้คลิปจะสั้นหน่อยถ้ายาวเกินเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกฝากติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ